แต่สวยงามครับ ความโค้งที่สวยงามแล้วก็โค้งรับ นักท่องเที่ยวเยอะถนนเลขสามเลยคือตรงนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยไปครับคอยมาบริการให้กับลูกค้า สวยดังคำเล่าลือที่หลายคนอยากจะมา สวัสดีครับ อยู่กับผม Jane Surasit สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปชมถนนสวยๆงามๆ ที่ถนนเลขสามกับโค้งพับผ้าจังหวัดน่านกันครับ และถนนหมายเลขสามครับ อยู่ในอำเภอสันติสุขครับ ห่างจากอำเภอสันติสุข ยี่สิบสาม กิโลเมตร เราเดินมาทางมาถึงแล้วนะครับ ถนนเลขสามที่งดงามเดี๋ยวเราไปชมความงดงามกันครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถขวามือนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปชมกัน พาทุกท่านไปชมความสวยงามความงดงามของถนนเลขสาม อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านกันครับ นี่ภาพมุมสูง ดูความอลังการสวยงามครับ ถนนหมายเลขสามเป็นถนนที่ สร้างขึ้นมาแล้วบังเอิญเหลือเกินครับ ถนนเส้นนี้ เลาะไปตามสันเขา บนสันเขาก็จะมองเป็นภาพเลขสามพอดิบพอดีโดยไม่ได้ตั้งใจครับ ความงดงามอันนี้แหละครับทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างคนต่างก็สนใจที่จะมาที่นี่ เราไปชมภาพสวยๆงามๆกันก่อนครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงครับถนนเลขสาม ครับ มีคนเยอะมากครับมีนักท่องเที่ยวที่มาจอดที่นี่ หลากหลายเลยครับมีร้านค้าก็มาอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวนี่เดินเต็มกันหมดครับรถจอดสองข้างทางเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความงดงามของ ถนนเลขสามครับว่างดงามขนาดไหนที่มีทำไมมีคนเยอะมากนี่ครับมีร้านค้ามากมายครับคอยมาบริการให้กับลูกค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปมา ก็ใครที่อยากจะ จับจ่ายสินค้าซื้อของฝากกันก็ที่นี่ได้ครับนะด้านซ้ายมือตรงนี้ไปก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถครับ เต็มหมดครับ ครับด้านขวาตรงนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยครับ เดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายนิดนึงเดี๋ยวเราไปดู ตรงๆไปที่ถนนเลขสามครับว่าความสวยงาม เป็นยังไงบ้างโอ้มีแต่คนรีวิวครับนี่ครับสวยงามมากครับโอ้โห เห็นไหมเห็นอย่างชัดเลยครับว่าสวยจริงๆสวยดังคำเล่าลือที่หลายคนอยากจะมา สัมผัสบรรยากาศถนนเลขสามสักหนึ่งครั้งนะครับนี่สวยมากครับ โอ้สวยจริงๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ไม่ใช่วัน หยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดทางราชการ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะครับ จุดหนึ่งของไฮไลท์ถนนเลขสามเลยคือตรงนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อถ่ายรูป โอ้ ภาพข้างหลังเนี่ยจะสวยมากเลยครับ นี่ครับ โอ้โห มากมายทีเดียว เรากำลังจะเดินทางครับ ตรงถนนเลขสามครับ นักท่องเที่ยวที่นี่เยอะมากครับ โอ้โห ช่วงนี้เกือบบ่ายสามแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ เราดูความสวยงามของถนนเลขสามครับนี่เรากำลังผ่านถนนเลขสามเลยครับ สวยงามมากครับ พาท่านเดินทางต่อครับ จากตรงถนนเลขสามไปยังถนนพับผ้าอีก ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับ ซึ่งถนนพับผ้าเป็นถนนที่สวยงามครับ โค้งไปมา แล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอบ่อเกลือเพียง สิบสาม กิโลเมตรครับ พาทุกท่านไปชมความงดงามของถนนพับผ้า หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจุดชมวิวถนนพับผ้านี่แหละครับ ตรงนี้จะสวยงามมากครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ แดดจะสาดมาสวยงามมาก แล้วก็จะเป็นถนนที่โค้งไปมาขึ้นบนเขาครับ หากว่าเรา มาจากทางสันติสุขเราก็จะลงไปที่บ่อเกลือครับ ก็จะลง แต่ถ้าหากว่าเราขึ้นจากบ่อเกลือมาครับ ก็จะขึ้นเขาขึ้นมา แล้วเป็นถนนพับผ้าขึ้นไปบนดอยครับ นี่แหละครับ โค้งพับผ้าครับ เรากำลังลง ความโค้งของเอ่อถนนเส้นนี้นะครับ เหมือนกับผ้าที่พับไว้เลย พับขนาดไหน เดี๋ยวเราโค้งดูกันครับ ซ้าย แล้วก็พับไปทางขวา เออมันไม่ได้พับอย่างเดียวนะครับ ขึ้นดอยลงดอยด้วยนะครับ แต่เราเนี่ยกำลังจะไปบ่อเกลือเลยลงไปครับแต่ถ้าขึ้นจากบ่อเกลือขึ้นมาก็จะขึ้นดอยมาด้วยแล้วครับ แล้วก็พับผ้าขึ้นไปด้วยนะครับ หักซ้ายหักขวาอยู่หลายจุดเลยทีเดียว แต่สวยงามครับ ความโค้งที่สวยงามแล้วก็โค้งรับ รถเนี่ยสามารถเหวี่ยงตัวได้ ดีทีเดียวครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ สวยงามครับ สวยงาม และแล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันตรงนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ชมวิดีโอใหม่ๆที่เราไปถ่ายทำมาให้ชม พบกับสถานที่ใหม่ๆ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ